สวัสดีครับทุกคน ใช่นะฮะตอนนี้กูเรียนรู้แล้วฮะอย่างนี้มันจะมืด อย่างนี้มันสว่างใช่กูโง่นะฮะใช่ตอนนี้ฉลาดแล้วใช่เขาเรียกว่าคนฉลาดนะฮะแม้พอได้ทีนี้มึงชมตัวเองใหญ่เลยสัสใช่สิ่งที่ผมกำลังจะพูดคือ อ่ะมึงมืดอีกแล้วสิ่งที่ผมกำลังจะพูดคือ ผมอยากทำอะไรใหม่ๆ ใช่ กูอยากทำอะไรใหม่ๆ มานานแล้ว ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ววิดีโอนี้อัดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ถ้าคลิปนี้ลงไป ใช่นะครับผมอยากทำอะไรใหม่ๆ ตั้งนานละ แต่กูไม่รู้จะทำอะไรใหม่ จริงๆ อยากทำอะไรใหม่มาก ไม่รู้จะทำอะไรใหม่ จริง ๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำคือ ผมไม่ทำอะไรใหม่ ใช่ นั่นคือหลักกะตรรกะแบบคนฉลาด คนฉลาดที่ทำให้หน้าตัวเองสว่างได้ ใช่ นั่นคือตรรกะแบบคนฉลาด ไม่รู้จะทำอะไรใหม่ ไม่ทำอะไรใหม่ ไปจบคลิปเหมือนเดิม